ไม่เก่งจะทำออนไลน์ได้ไหมนะคะ แขได้รับ inbox จากลูกศิษย์เยอะมากนะคะ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยลูกศิษย์ inbox มาหาแขเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ไม่เก่งจะทำออนไลน์ได้ไหมนะคะ แขบอกเลยนะคะว่าคำว่าไม่เก่งของคุณนั่นแหละเป็นข้อดีของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเก่งแล้ว คุณดีที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะหยุดพัฒนานะคะ ออนไลน์เนี่ยทุกคนเริ่มใหม่กันหมด ไม่มีสอนในโรงเรียนถูกต้องไหม ไม่มีสอนในมหาวิทยาลัย คุณต้องเรียนรู้เริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณไม่เก่ง แต่คุณพร้อมที่จะพัฒนา นั่นแหละมันคือจุดดีของคุณค่ะ นั่นแหละมันคือจุดสำคัญของคุณแล้ว ถ้าคุณบอกว่าวันนี้คุณเก่งแล้วรู้แล้วอะแล้วทำไมคุณไม่ทำถูกต้องไหม คุณเก่งแล้วคุณดีแล้วคุณก็ทำสิ ให้มันได้ผลลัพธ์ออกมาสิ ถูกต้องไหม ในเมื่อวันนี้คุณบอกว่าคุณไม่เก่งอะดีแล้วคุณจะได้พัฒนา คุณจะได้ลงมือทำแต่ถ้าคุณไม่เก่งแล้วไม่อยากทำไม่อยากพัฒนา คุณก็อยู่แค่นั้นค่ะ แต่ถ้าคุณไม่เก่งพร้อมที่จะพัฒนา แขบอกได้เลยว่าคุณไปได้ไกลแน่นอนค่ะ ออนไลน์ต้องทำด้วยใจค่ะ ออนไลน์อ่ะไม่เหมือนทีวีนะ ทีวีอ่ะทุกอย่างจะต้อง perfect ใช่ไหม ออนไลน์ไม่ต้องรอ perfect ค่ะ ออนไลน์ทุกคนจับได้ว่าใครคือของจริง ใครคือของปลอม ถูกต้องไหม เพราะถ้าเกิดว่าคุณออกมาให้ความรู้หรือว่าหวังผลประโยชน์อะไรจากเขาเนี่ย คนเขาดูออกแน่นอน ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยออนไลน์ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เก่งดีที่สุดแล้วค่ะ คุณจะได้พัฒนาตัวเองนะคะสำหรับใครที่อยากเข้าทำออนไลน์นะ เริ่มทำได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ